อุ้ยเราจากเทปที่แล้วนี่กี่วันแล้วอาจารย์
เออเว้ยน่าจะ
นานนานเสื้อผมก็ <laughs> เสื้อตัวเดิม <laughs> น้ำไม่อาบ
น่าจะไม่กี่นาที จากเมื่อ episode ที่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นมัน episode ที่แล้วกับ episode นี้จะไม่แตกต่างกันมาก
แตกต่าง
ผมก็ยังเป็นไอ้โง่เหมือนเดิมนะ
นะ ไม่ แตกต่างมันต้องแตกต่างที่คอนเทนต์
อ๋อ
เพราะว่าผู้ชมวันนี้อยากดูคอนเทนต์ว่ามันคืออะไรครับผม ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์คมทัศน์ ทัศวานะครับจากคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็เป็นแอดมินเพจสังเวียนธุรกิจครับผม
สวัสดีอีกรอบครับผมออสอธิพลนะครับผมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลคณะบริหารศาสตร์สาขาวิชาการตลาด
คอนเทนต์วันนี้เป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องจากเมื่อ episode ที่แล้ว
เกม เมื่อ2 ปีที่แล้ว
เมื่อ2 ปีที่แล้วพอดีว่า episode ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของไทยเบฟกับบุญรอดครับซึ่งเขาก็จะมี product หลาย product โดยเฉพาะ product ที่เป็นเครื่องดื่มนะครับตัววันนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือหนึ่งในลายเครื่องดื่มของทั้งไทยเบฟแล้วก็บุญรอดซึ่งตัวธุรกิจตัวนี้เนี่ยคือสังเวียนของโซดาครับผม โอเคเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูนะฮะสิ่งภาพแรกที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยคือภาพของแพ็กเกจหรือขวดของเบียร์ช้างออสอย่างงี้เวลานึกถึงภาพของเบียร์ช้างเนี่ยออสนึกถึงสีอะไร
นึกถึงช้างฮะ
ช้างอะสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวนะนึกถึงแบบเบียร์นะเบียร์มันขวดสีเขียวน้ำแร่นี่ขวดสีเขียว
ผมกำลังเมื่อกี้เดี๋ยวผมกำลังเล่นมุกเลยนึกถึงช้างไงเห็นเป็นช้างไง <laughs> โอเคสีเขียวครับ
สีเขียวแต่อย่างงี้ฮะมันมีเรื่องน่าแปลกที่เมื่อสัก30ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วเนี่ยตัวขวดของช้างเนี่ยเขาทำสีแดงเว้ยก็เป็นขวดใสนี่แหละเป็นตัว label สีแดง
ครับ
แล้วก็เป็นสีเดียวเลยไม่มีสีขาวอะไรเลยฮะช้างก็แข่งกับสิงห์ในสังเวียนโซดามานานแล้วถ้าย้อนกลับไปสัก20กว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านเองครับไอ้ 3,000 ล้านเนี่ยกลายเป็นว่าสิงห์ครองตลาดในเรื่องของโซดานะอยู่ที่ 97% เว้ย
97เกือบ100เลยอาจารย์
เกือบ 100% แล้วช้างเนี่ยครองอยู่ประมาณ 3% เพราะมันมีแค่ 2 เจ้าอะแล้วก็ช้างเนี่ยอยากจะทำกลยุทธ์ควักกลยุทธ์หลายๆกลยุทธ์ออกมาเพื่อที่จะมาท้าชิงสิงห์ท้าสังเวียนนี้เนี่ยแต่ว่าหลายๆกลยุทธ์มันก็ดูเหมือนจะ
มีแค่2 เจ้า
work นะเดี๋ยวเราจะมาเล่าทีละกลยุทธ์ว่ากลยุทธ์ไหน work กลยุทธ์ไหนไม่ work แล้วมันทำไอ้ work อะ work ที่เท่าไหร่ นะครับผม
อือฮึ
แต่ก่อนที่จะเข้ากลยุทธ์นะครับผมอยากจะทวนความจำทุกท่านนิดหนึ่งนะฮะว่าสโลแกนครับผมทุกท่านผมว่าทุกท่านน่าจะจำได้ว่าสโลแกนของถ้าถาม
ทุกท่านจำได้แต่ผมจำไม่ได้ <laughs> อะไรลองถามมาลองถามมา
ว่าสโลแกนของช้างรู้จักไหม
รู้จักฮะ
สโลแกนช้างนะไม่ใช่สิงห์นะ
ปิดปีปิด
คือทุกคนอ่ะถ้าสิงห์จำได้ไหม
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
แน่นอนครับทุกคนจะจำได้ว่าสโลแกนของสิงห์เนี่ยคือสโลแกนอะไรแต่ทุกคนเนี่ยจำไม่ได้ว่าช้างจำไม่ได้เหมือนกันนี่ทำคอนเทนต์ลืมทำคอนเทนต์มาเนี่ยว่าสโลแกนช้างคืออะไร
ช้าง ตากล้องรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าทุกหยดซ่าโซดาสิงห์เนี่ยมันฝังหัวคนไทยเว้ยมันฝังหัวเหมือนกับว่าทุกคนอาจจะมีความคิดไปนิดนึงว่าถ้าเปรียบเทียบความซ่ากันระหว่างช้างกับสิงห์เนี่ยสิงห์
ใช่ใช่ใช่ สิงห์
น่าจะซ่ากว่านิดนึงหรือเปล่า
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นสิงห์เนี่ยเขาก็เลยอยากที่จะย้ำความซ่าตรงนั้นครับโดยการออกโฆษณามาหนึ่งโฆษณาแล้วโฆษณาตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่านะครับเป็นโฆษณาที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์โฆษณาเลยฮะโฆษณามีความยาว7ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
แต่7ชั่วโมงเนี่ยเป็นความยาวที่มีฉากหลังสีดำครับไอฉากหลังสีดำเนี่ยจะมีขวดเบียร์สิงห์วางอยู่ตรงกลางฮะแล้วก็เป็นขวดเบียร์สิงห์ที่เปิดฝาแล้วแล้วเราจะเห็นฟองจากด้านล่างอ่ะปุ้งปุ้งปุ้งขึ้นข้างบนตลอดเลย
7 ชั่วโมงนั้น
ตลอด7ชั่วโมงนั้นมีแค่นี้แหละมีแค่นี้แต่ว่าอย่างนี้มันทำให้คนรู้สึกว่าถ้าไปซื้อโซดาสิงห์เข้ามาแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรานั่งอยู่วงเหล้าแล้วเราเปิดขวดโซดาสิงห์ออกไปแล้วเราไม่เติมสักทีอ่ะประมาณว่าแบบกูมัวแต่คุยอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วไม่เติมกันสักทียุงก็ลงมาไข่แล้วอะไรเงี้ย
หยุด
ปรากฏว่าไอ้ขวดโซดาสิงห์เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเปิดไปแล้วนะมันก็ยังซ่าอยู่เว้ยมันอาจจะทำให้เราคิดว่าแบบถึงเรานั่งคุยกัน 2-3 ชั่วโมงโดยไม่เติมโซดาสิงห์เลยมันก็ยังซ่าอยู่มันเหมือนกับย้ำความมั่นใจเราตรงนี้พอมันย้ำความมั่นใจตรงนี้นะมันทำให้ช้างรู้สึกว่ากูต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับโดยอย่างนี้ฮะกลยุทธ์แรกนะครับผมขอใช้คำว่ากลยุทธ์เปลี่ยนฉลากใหม่ให้เหมือนคู่แข่งครับผมทุกคนนะฮะจะมีภาพลักษณ์จำเมื่อกี้พูดแล้วฮะว่าสิงห์เนี่ยจะมีภาพลักษณ์ประมาณสีแดงครับเป็นตัวแทนของสิงห์เช่นลีโออย่างเงี้ยฮะ
มันก็ยังซ่าอยู่ อือฮึ อือฮึ
สีตัวสีเหลืองเป็นตัวแทนของเหมือนเบียร์สิงห์ขวดสีเหลืองๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแดงกับเหลืองนะเหมือนกับเป็น
ใช่ใช่ครับ
signature ของสิงห์ไปแล้วตัวโลโก้สิงห์ก็สีเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าช้างเนี่ยเราจะจำว่าเขาอ่ะจะเป็นสีเขียวครับแต่มาเกมนี้เนี่ยช้างเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยน packaging นะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันครับผมนี่คือตัว packaging ของช้างนะครับที่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับนี่คือการเปลี่ยนใหม่แล้วคือการเสริมสีขาวเข้าไปครับทุกท่านลองคิดดูลองคิดดูนะว่าถ้าสมมติว่าช้างขวดแบบนี้แพ็กเกจแบบนี้ไปวางอยู่บน shelf เดียวกันเว้ยสมมติว่าไปวางอยู่ที่โลตัสไปวางอยู่ที่บิ๊กซีเนี่ย เข้าใจผิดไหมนี่ซื้อผิดไหมนี่มีโอกาสไหม
ก็ มีโอกาสเพราะว่ามันคล้ายกันมากนะอาจารย์จากที่ดูอะฮะ
โคตรคล้ายเลยนะเพราะว่าตัวพื้นหลังก็เป็นสีขาวนะแล้วก็ตัว
ใช่ฮะใช่
label ตัวโลโก้ก็เป็นสีแดง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอวางเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องเอา
วางใกล้กัน
ที่เป็นคู่แข่งกันที่เป็นสินค้าประเภทเดียวกันมาวางใกล้กันนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าผู้บริโภคมีโอกาสที่จะสับสนได้แน่นอนที่จะอาจจะ
หยิบผิด
โดยความคุ้นเคยครับ อยากจะ
<laughs> เดินมาเห็นเชลฟ์ไม่มองอะหยิบเลย
หยิบไปเรื่อยหยิบไปเรื่อยพอหยิบไปเอ้าชิบหายช้างนี่หว่าอะไรเงี้ยปกติซื้อสิ
มาถึงบ้านเปิดฝาเอ้าเว้ยคน
เพราะฉะนั้นมันเกิดความสับสนขึ้นที่ช้างใช้กลยุทธ์แบบนี้ แต่สิงห์ก็ไม่รอช้าครับ เพราะสิงห์ก็เล่นเกมตอกกลับเหมือนกัน มาดูตรงนี้ฮะ shelf เดียวกันเนี่ยเขาจะทำยังไงให้ผู้บริโภคไปเตือนความจำผู้บริโภคให้กลับมาซื้อขวดสินค้าของสิงห์ เพราะฉะนั้นสิงห์ใช้ตัวนี้ตอกกลับแรงเหมือนกันนะ แรงอย่างนี้ครับ สิงห์เขียนนะฮะว่าลอกสีได้แต่ลอกความซ่าแบบโซดาสิงห์ไม่ได้ทุกท่านดูนะฮะ
อี
ดูแรงแรงแล้วดูตรงข้างบนขวานะฮะ
ร้อนแรง
ข้างบนขวาตรงมุมนั่นแหละฮะ ก็ยังเน้นย้ำสโลแกนเดิมว่าทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
อือฮึ
นะครับ แล้วเรามาดูป้ายตัวด้านล่างครับ ป้ายตัวด้านล่างเขาเขียนแบบนี้ครับ มองซ้ายขวาก็มีแต่คนจะลอกเลียนแบบความซ่าของโซดาสิงห์เจ็บว่ะใครว่าลอกเลียนแบบ ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครลอกเลียนแบบ
อยู่ใกล้ๆเลย
แต่อย่างนี้ผมมองว่านะฮะในความที่ช้างน่ะเป็นสีแดงมาก่อนอ่ะการที่เขาจะเปลี่ยนแบบพื้นหลังสีขาวแล้วตบด้วยแดงอ่ะจริงๆมันก็มีความเป็นไปได้ในเชิงตรรกะเอาถ้าเขาจะเปลี่ยนใหม่เพราะสีขาวอ่ะเป็นตัวเน้นย้ำให้สีตัวอื่นๆเนี่ยมันดูเด่นขึ้นครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่ามันเลียนแบบมันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยจบสุดท้ายนะครับช้างทำไม่สำเร็จครับแคมเปญนี้เนี่ยมันทำให้ช้างอาจจะจากส่วนแบ่งตลาดที่มี
ว้าว อืม
3% เนี่ยอาจจะขึ้นมาประมาณ 4% ในตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือกลยุทธ์แรกที่ช้างทำนะครับก็
ถือว่าไม่สำเร็จใช่ไหมครับขึ้นมาแค่นี้
ไม่สำเร็จถือว่าไม่สำเร็จ
เพราะเขามองไว้เยอะกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วครับมองไว้เยอะนั้นมีอีกตัวโฆษณาตัวหนึ่งฮะที่ตอนนั้นเขาลงทีวีเลยของสิงห์นะครับสิงห์เนี่ยเขาลงโฆษณาตัวนี้เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าเป็นโซดาวางอยู่4ขวดครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องว่างเหมือนสามารถเอาไว้วางขวดอีกขวดหนึ่งได้และอีก4ขวดนี้เนี่ยมีฉลากติดที่เขียนว่าโซดาเลียนแบบครับผม
อืม
แล้วก็สักพักเนี่ยจะมีคนเอาขวดโซดาสิงห์วางลงไปตรงช่องตรงกลางตรงนี้แล้วความซ่าของโซดาสิงห์เนี่ยมันทำให้ทั้งโต๊ะเนี่ยสั่นเว้ยสั่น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 แล้วก็สักพักพอเอาไอ้ขวดโซดาสิงห์เนี่ยออก
สั่น
โต๊ะ
นิ่ง
นิ่งเงียบสงบแล้วสักพักขึ้นตัวคำพูดขึ้นมาว่าระวังของจงใจลอกเลียนแบบ
โอ้โหใช้คำว่าจงใจด้วย
โอ้ จงใจลอกเลียนแบบไอ้นี่คือกลยุทธ์ที่เขาตีต่อกันนะฮะต่อกลับไปกลับมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือกลยุทธ์แรกนะครับกลยุทธ์ที่2ที่ผมจะมาพูดนะฮะชื่อกลยุทธ์ผมตั้งชื่อเองว่าเปลี่ยนสโลแกนก็ซ่าไม่น้อยหน้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องความซ่า
ยอมไม่ได้
ยอมกันไม่ได้ครับไม่มีทางน้อยหน้ากันได้โดยเฉพาะ
เด็กเด็กแว้นนะอาจารย์เอาซ่าเอ้ยไม่ได้นะเว้ย
โดยเฉพาะ <laughs> โซดาไอออส สิงห์อะทำสำเร็จแล้วฮะที่จะบอกว่าทุกคนจำภาพลักษณ์ความซ่าของโซดาสิงห์ได้แต่ช้างเนี่ยยังต้องเดินทางต่อ
อีกเยอะ
ยังต้องเดินทางต่อที่จะทำให้คนจำความซ่าของโซดาช้างได้เพราะฉะนั้นช้างครับก็เลยออกแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งซึ่งเขาอยากจะสร้างภาพลักษณ์ว่าสินค้าของเขาเนี่ยก็ซ่าไม่น้อยหน้าสิงห์เหมือนกันนะฮะ
อ่าฮะ
ในตอนนั้นเนี่ยช้างไปวางอย่างนี้เลยฮะกลยุทธ์การตลาดช้างอาจจะไม่ได้ใช้ในทางทีวีนะแต่ช้างใช้ทางป้ายครับพวกแบนเนอร์อะไรเนี่ยนะแบนเนอร์ไปติดตามตึกครับชั้น3ชั้น2ไปติดตามสี่แยกครับประมาณนี้เลยครับรูปที่โชว์ให้ดูช้างนะฮะเขียนว่าทางขวานะครับโซดาช้างก็ซ่าคราวหน้าอย่าคิดไปเองนะครับผมไม่รู้ใครคิดไปเองนะไม่รู้ใครคิดไปเอง
อืม <laughs> ไม่รู้เขาบอกใครนะแข่งกันอยู่สองคน
ใช่ ใช่ไม่รู้พูดกับใครนะครับพอเขาเปลี่ยนกลยุทธ์แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องลงงบการตลาดลงไปเยอะแต่ก่อนที่เขาจะลงงบการตลาดเนี่ยเขาต้องวางแผนก่อนครับว่าในปีงบประมาณนี้เนี่ยเขาจะปรับเปอร์เซ็นต์จาก 3-4% เนี่ยเขาอยากจะขึ้นเป็น 10% เพราะฉะนั้นพอเขาทำแคมเปญนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องตั้งเป้าแล้วไปให้ถึงด้วยปรากฏนะฮะพอทำแคมเปญนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายของแคมเปญแล้วเนี่ย
ผลเป็นไงฮะ
ช้างทำไม่ถึงเว้ยอาจจะทำถึงก็ได้แต่ทำถึงขึ้นมาแค่ 5% จากที่ตั้งเป้าไว้ 10% เพราะฉะนั้นสิงห์เลยตอบกลับด้วยป้ายเหมือนกันเป็นป้ายเหมือนกัน
อืมสิงห์ก็ตอบกลับเลยพอรู้ว่าอืม
ดูทางซ้ายนะครับสิงห์เขียนว่ามีคนพยายามซ่าแบบโซดาสิงห์แต่ไม่สำเร็จนะครับผม
โอ้โห ก็เจ็บ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเขาวางเป้าไว้ฮะแล้วการวางเป้าไว้เนี่ยสมมติว่าสื่อมวลชนเข้าไปถามสื่อมวลชนสายธุรกิจเข้าไปถามว่าปีนี้มีกลยุทธ์ธุรกิจไงทางช้างก็อาจจะบอกว่าตั้งเป้าไว้ส่วนแบ่งการตลาดที่ 10% สรุปในปีนั้นเขาทำไม่ได้ถึงตามเป้าที่เขาวางไว้นะครับเพราะฉะนั้นเลยเป็นการต่อกลับเบาๆไปนิดนึงนะครับ
ผมว่าไม่เบานะอาจารย์ <laughs> ไม่เบา
เคสต่อไปนะครับคือกลยุทธ์ราคาถูกครับผมอย่างนี้ฮะเปลี่ยนสโลแกนก็แล้วเปลี่ยน packaging ก็แล้วก็ยังไม่ชนะทีนี้ช้างก็เลยกลับมาแบบนี้ฮะลองลดราคาดูปกติแล้วเนี่ยโซดาสิงห์เนี่ยจะขายอยู่สมมติว่าขายเป็นแพ็คในโลตัสในบิ๊กซีเนี่ยก็จะขายอยู่ที่แพ็คละ140 บาทนะครับทั้งช้างทั้งสิงห์ราคาจะเท่าๆกันเลยแต่ในตอนนั้นนะฮะช้างเนี่ยลดราคาจาก140
ครับ
บาทเนี่ยเหลือที่115 บาทอันนี้คือราคาสำหรับพวกโลตัสพวกบิ๊กซีแต่ว่าตอนที่เขาไปขายในเซเว่นเนี่ยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ราคาขวดละประมาณ 7-8 บาทแต่ในตอนนั้นเนี่ยช้างลดราคาลงมาประมาณบาทหนึ่งฮะอยู่ที่ประมาณ 6-7 บาทต่อขวด
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็หวังไว้แบบเดิมเลยฮะว่ายอดขายเนี่ยเขาจะขอเลข2หลัก
อืม
10% นะครับผมไอ้ 10% เนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องรีวิวดูท้ายปีว่ามันถึง 10% แล้วเปล่าปรากฏว่าแคมเปญเนี้ยก็ยังไม่สำเร็จอีกออส
ยังไม่ถึงอีกโอ้โห
คิดว่าได้อะไร
เพิ่มขึ้นมาจากสัก2%ไหมอาจารย์
รวมๆแล้วอ่ะคือ 5% ยังเป็น 5% อยู่
ก็ยังเหมือนเดิม 5%
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิงห์ก็ยังครองตลาด 95% นะครับ
ล้มยาก
สิงห์ก็ไม่ได้เล่นด้วยนะสิงห์ก็ยังคงที่ราคาเดิมนะครับกลยุทธ์ต่อไปนะครับที่ช้างใช้เนี่ยผมขอใช้คำว่ากลยุทธ์ปรับเปลี่ยนรสชาติครับ
มาเปลี่ยนรสชาติเลย
ปรับเปลี่ยนรสชาติออสพอดีอย่างนี้คนฝรั่งเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนคนไทยอย่างนึง
ยังไงครับอาจารย์
เวลาเขามาไทยเนี่ยเวลาเขาเดินเข้าเซเว่นแล้วเขาไปซื้อโซดาเนี่ยเขาจะกินสดกินเพียวๆเปิดกินเลยแบบน้ำเปล่าเนี่ยแต่ว่ามันยังมีความซ่ามันมีความเย็นมันก็เลยทำให้เขารู้สึกสดชื่นไอ้นี่คือพฤติกรรมการบริโภคของฝรั่งแต่ว่าในจุดตรงนี้เนี่ยช้างรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาเล่นในตรงนี้หมายความว่าอยากที่จะขยายฐานลูกค้าใหม่อาจจะไม่ใช่ลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะครับอาจจะเป็นลูกค้าที่เป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าพฤติกรรมคนไทยอาจจะเปลี่ยนได้มากิน
คือเปิดกินเลย ครับ คนไทย คือให้เขามาดื่มโซดา
ใช่เพราะคนไทยเนี่ยกินโซดาก็คือกินกับเหล้ากินเป็นมิกเซอร์
ใช่ฮะส่วนใหญ่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นช้างเขาเคลมว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะแล้วเขาออกมาเป็น2รสชาติโดยที่ไม่มีความหวานนะ2รสชาติแรกที่เขาออกมาเป็นรสแอปเปิลกับรสมะนาวนะครับ2รสชาตินี้และการวางกลยุทธ์แรกของเขาเนี่ยเขาไม่เน้นราคาถูกแล้วแต่ว่าไอ้2รสชาติที่เขาออกมาเนี่ยราคาแพงกว่าสิงห์ขึ้นไปอีกคือราคาที่ขวดหนึ่งจะตกอยู่ที่10 บาทปรากฏว่านะครับสิงห์ไม่ได้เล่นด้วยเหมือนกันเพราะสิงห์อ่านเกมว่าคนไทยอ่ะไม่น่าเปลี่ยนพฤติกรรมว่ะ
สิงห์ก็ไม่เล่น อ่า
ไม่น่าที่จะซื้อโซดามาเพื่อ
ยากยาก มาดื่ม
กระดกเลยแล้วมันก็ดูเป็นข้อเสียไหมสมมุติว่าเรากินโซดาคือน้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่ฮะ
เรากินผสมเหล้าแต่ถ้าสมมติว่ามันมีกลิ่นอื่นเข้ามาผสมเหล้า
ที่มันมาปนอ่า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 
มันจะดูเป็นข้อเสียไหม
มันก็ไม่โอเคใช่ไหมฮะใช่ฮะ
นะก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของคนไทยที่เรามองว่าเราไม่ถนัดเราไม่คุ้นเคยกับอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพอสิงห์ไม่เล่นด้วยเนี่ยจบปีครับก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เลยฮะก็ยอดขายก็ไม่กระเตื้องก็อยู่ที่ประมาณ 5% ประมาณนั้นนะ
5%
5-6% อยู่ตรงนั้นนะครับแม้ว่าเขาจะแบบเล่นกลยุทธ์การตลาดอันอื่นนะแม้ว่าจะพ่วงไปกับคอนเสิร์ตด้วยนะตอนนั้นนอกจากจะลงงบกับการคิดค้นกลิ่นใหม่นวัตกรรมใหม่เนี่ยเขายังต้องจ่ายค่าการตลาดเช่นพ่วงไปกับคอนเสิร์ต Body Slam เว้ย Body Slam คือเบอร์หนึ่งที่เป็นวงดนตรีพ่วงไปกับตอนนั้นออกน่าจะอัลบั้ม4ชื่อว่าคลาม
ครับ อือฮึ
พวกแบบ Big Mountain อย่างเงี้ยฮะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้สินค้าตัวนี้เนี่ยโซดาช้างแบบมีกลิ่นตัวนี้เนี่ยลงไปกับพวกคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ยังไม่
ว้าว เหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมยังไม่ชนะสิงห์มาดูกลยุทธ์สุดท้ายนะครับผม
อ่ะดูว่ามันจะได้ไหม
กลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าช้างจะเป็นคนเริ่มกลยุทธ์นี้ก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าสิงห์เป็นคนเริ่มกลยุทธ์นี้เพราะในช่วงปี
อ่า
2559 นะครับผมขอลงลึกว่ามันเป็นเดือนกันยายน
ครับ
ในเดือนกันยายนเนี่ยสิงห์รู้สึกว่าภาพลักษณ์ของสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะขายให้กับร้านเหล้าส่วนใหญ่จะเป็นโซดาสิงห์ไปวางไว้กับผับร้านเหล้าอะไรเงี้ยแล้วเขาอยากได้กลุ่มใหม่ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อ๋อ
ไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะทำยังไงให้แบบสมมติว่าวัยรุ่นซื้อเหล้ามากินกันเองอาจจะซื้อโซดาที่มันเหมาะกับวัยรุ่นมากกว่าอะไรประมาณนี้มากินด้วยเขาเลยออกแบรนด์ใหม่ครับแบรนด์ตัวนี้ก็คือเอามาจากเบียร์นั่นแหละฮะก็คือเป็นโซดาลีโอจำพรีเซนเตอร์ได้
มากินที่บ้านเงี้ย คุณซันนี่
คุณซันนี่โอเคคุณซันนี่นะฮะเพราะฉะนั้น
ส่วนเมธานนท์
นี่แหละฮะคือภาพลักษณ์ของโซดาลีโอภาพลักษณ์ของโซดาลีโอเนี่ยการให้คุณซันนี่ออกมายืนเต้นออกมา
อาจารย์เต้นให้ดูหน่อยฮะ
<laughs>
<laughs> เอาไปก่อน
ออกมายืนเต้นออกมามีเพื่อนเต้นข้างๆเนี่ยจำสโลแกนได้ไหมว่าสโลแกนเขาคืออะไร
ไม่รู้ว่าจำได้เต้นอย่างเดียวอาจารย์
สโลแกนก็คือรวมกันมันกว่าครับผม
อืม
รวมกันมันกว่าของเขาเนี่ยหมายความว่ารวมกันระหว่างเพื่อนมากินด้วยกันมาปาร์ตี้กันพอมาปาร์ตี้กันมันทำให้นึกถึงภาพลักษณ์ของกลุ่มวัยรุ่นครับเพราะฉะนั้นพอโซดาลีโอออกมาได้เพียงแค่เดือนเดียวนะช้างไม่อยากให้ส่วนแบ่งการตลาดของสิงห์เนี่ยมันนำไปมากกว่านี้แล้วเนี่ยช้างก็เลยจำเป็นต้องคง position เดิมฮะก็คือต้องออกสินค้าใหม่สินค้าหนึ่งเพื่อเอามาแข่งกับลีโอสินค้าตัวนั้นมีชื่อว่า
Rock Mountain
Rock Mountain ครับผมเพราะว่าอย่างนี้ฮะช้างเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีโซดาช้างที่ผลิตโดยตัวของช้างเองหรือไทยเบฟเองเนี่ยแต่เขายังมีบริษัทลูกครับบริษัทในเครือที่ชื่อว่าเสริมสุขเสริมสุขเนี่ยผลิตตัวโซดาตัวนี้ฮะ Rock Mountain ขึ้นมาคนเน้นจุดขายอย่างหนึ่งจุดขายของเขาคือความซ่าเหมือนกันเพราะว่าเขาก็อยากเอาความซ่าตัวนี้กลับมาเหมือนกันแต่ว่าขวดของ Rock Mountain เนี่ยมันดูพรีเมียมไหมสีดำแล้วตัดด้วยทองมันดูพรีเมียมนะมันดูแบบดูมีระดับขึ้นมา
มัน อืมใช่ครับใช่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 
เพราะฉะนั้นตัวสินค้าตอนนี้เนี่ยมันออกมาหลายแบรนด์แล้วครับมาไล่เรียงกันนะครับว่าสิงห์เนี่ยออกมา2ของสิงห์เนี่ยคือโซดาสิงห์คือตัวโซดาลีโอไทยเบฟมี3ครับผมมีทั้งช้างมีทั้งคริสตัลมีทั้ง
Rock Mountain
Rock Mountain แล้วอีกตัวหนึ่งคือชเวฟครับผม
ชเวฟ
ชเวฟนี่ก็อีกบริษัทหนึ่ง
ชเวฟชื่อโคตรเท่อาจารย์
นะครับ ซื้อก็เท่ ทั้งหมดเนี่ยคือแบรนด์ของโซดาที่แข่งกันในตลาดอยู่ตอนนี้นะครับโดยมูลค่าตลาดของปีที่แล้วเนี่ยมีทั้งหมด 15,000 ล้านบาทเฉพาะโซดาสิงห์นะไม่รวมลีโอนะสิงห์เนี่ยตีตลาดอยู่ที่ 90% แล้วฮะเพราะฉะนั้นอีก 10% ก็ไปแบ่งกันเองทั้งลีโอแล้วก็ของไทยเบฟอีกเพราะฉะนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยไทยเบฟยังไม่แตะเลข2หลักเลยถ้าดูตามข้อมูลนี้นะครับ
จนถึง10%
ใช่ครับยังไม่ถึง 10% เลยแต่ยังไงก็ตามถึงไทยเบฟเนี่ยจะสู้สิงห์ไม่ได้ในเรื่องของโซดาแต่ไทยเบฟก็มีอานิสงส์นะมีอานิสงส์เพราะว่าไทยเบฟมี
ครับ
product เหล้าเยอะมากและคนเวลาซื้อโซดาสิงห์เนี่ยก็ต้องเอาโซดาสิงห์เนี่ยมาผสมกับเหล้าของไทยเบฟ
กินกับเหล้า ใช่ฮะ
เหล้าของช้างนะเช่นพวก blend 285 เช่นพวกคลาว 99 แสงโสมหงทองก็ของไทยเบฟหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าตลาดถึงมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงยอดขายของสิงห์มันจะโตขึ้นเรื่อยๆยังไงก็แล้วแต่ แต่ยอดการขายเหล้าของไทยเบฟก็เติบโตไปด้วยนะ
ก็ โตโต
เพราะฉะนั้นได้อานิสงส์ครับในสังเวียนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้
ของมันคู่กัน
ของมันคู่กันอยู่แล้วนะพฤติกรรมคนไทยมันก็ต้องโซดากับเหล้าเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือสังเวียนของโซดาที่เราจะมาพูดกันใน
ใช่ครับ
episode 2วันนี้ครับผมโอเคครับอยากจะ ฝากติดตามนะฮะสำหรับทุกท่านถ้าสมมติว่าใครที่ชอบการวิเคราะห์แนวธุรกิจการอยากติดตามเคสการตลาดนะครับสามารถติดตามพวกเราได้นะฮะ UBS Business Talk นะครับหรือเข้าไปที่เพจผมเองนะครับสังเวียนธุรกิจนะครับผมจะทำการอัปเดตข้อมูลเรื่องของการตลาดทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ